ต้องบอกว่าปีนี้ไม่ได้ plan ว่าเราจะเล่นลีกเลย เพราะว่าดูจากช่วงงานของเราด้วยอะไรด้วยมันยังไม่ลงตัว แล้วก็งานมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราต้องเดินทางออกต่างจังหวัดเยอะด้วย โชคดีด้วยที่ว่าช่วงเดือนมกราเขาหยุดช่วงโควิดไป มันก็เลยเป็นมีช่วงเวลาที่เราได้เตรียมร่างกายด้วยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า มาเล่นลีกดีกว่า อย่างเราเคยเล่นให้โคราชมาแล้ว2ปีแล้วซึ่งบอกว่าอย่างทีมโคราชเนี่ยเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งสตาฟโค้ชทั้งน้องๆทุกคนนี่เราค่อนข้างที่สนิทกันเหมือนคนครอบครัว จังหวะที่งานของเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดได้ ถ้าเราไปฝึกซ้อมที่โคราชงานในกรุงเทพเราอาจจะต้องแบบพักไว้ก่อน ซึ่งเราไม่อยากให้มันพักในเมืองไทยอ่ะเขาจำกัดตัวผู้เล่นของทีมชาติอยู่แล้ว เลยลองเลือกมองดูว่าทีมไหนตัวทีมชาติยังไม่ครบ แล้วก็สามารถช่วยทีมได้เราก็เลยเลือกไดมอนด์ฟู้ดดีกว่า เราต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ของทีมเขาตั้งเป้าหมายไว้ที่ไหน แต่ถ้าปีนี้เขาตั้งเป้าหมายว่าเขาอยากเป็นแชมป์เราก็ต้องเข้าไปสู่เป้าหมายที่เขาตั้งไว้ เราก็จะพยายามพัฒนาตัวแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขอย่างแรกๆเราไม่ได้มาเล่นกับเขา เรายังไม่รู้ว่าระบบทีมเป็นไง แต่พอเราเริ่มซ้อมเรารู้ว่าข้อบกพร่องของทีมคือส่วนไหน เราก็จะสามารถทำยังไงดึงข้อบกพร่องนั้นกลับมาให้เป็นจุดเด่นให้ได้ อยากเลือกบราซิลค่ะ อยากเลือกบราซิลมากกว่า คือเรามีเพื่อนต่างชาติค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราคิดว่าถ้าเราเล่นในเอเชียเขามีศักยภาพคือเขาก็โดดเหนือบล็อกอยู่แล้ว เพราะเราต้องการคนที่สามารถทำแต้มได้เลย เพราะอย่างทีมเราอ่ะทุกทีมในเอเชียส่วนมากเขาจะมี basic ในด้านการรับ ถ้าเราสามารถรับได้แล้วเรามีตัวรุกที่จบสกอร์ได้เราว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราแบบ มันเติมเต็มกับทีมเรามากค่ะ ด้วยความที่เราต้องรอพ่อมารับที่โรงเรียน เราก็เลยเห็นพี่สาวซ้อมกีฬาทุกวัน แล้วโค้ชก็เลยมาบอกว่าเนี่ยพี่สาวก็เล่นทำไมเราจะไม่มาเล่นวอลเลย์บอล เราก็เลยได้ไปเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ตอนนั้นมาค่ะ เริ่มต้นเลยคือเราไม่ได้เลือกเบอร์นี้มาตั้งแต่แรก แต่ว่ารุ่นพี่ที่เล่นทีมชาติตั้งแต่ก่อนหน้านี้เขาใส่เบอร์ 13 พอดี แล้วก็ด้วยท่าทางลักษณะของเราคล้ายกัน เขาก็เลยให้เราใส่เบอร์ 13 ต่อจากเขา แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเบอร์ที่มันโชคดีสำหรับเรา คนอื่นอาจจะบอกว่าเบอร์นี้มันไม่ค่อยดีนะ แล้วโอ้ยมันไม่ดีนะ แต่สำหรับเรามันเป็นเบอร์ที่ดีมากๆ กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยมีกำลังใจในการที่อยากจะเล่นกีฬา ไม่ใช่ว่าแค่ตัวเราเองที่เป็นไอดอลเขาก็อาจจะมีไอดอลหลายๆคนในทีมด้วยกัน เราก็เป็นคนหนึ่งที่เราอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกัน แล้วเราก็ได้รับโอกาสที่จะได้เล่นกีฬาแล้วก็ได้เรียนฟรีได้อะไรด้วย เรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดี เราเชื่อว่าถ้าหนึ่งเลยเราตั้งความฝันว่า เราเล่นกีฬาแล้วอยากจะไปถึงจุดไหนเราก็อยากให้น้องๆทุกคนอดทนและสู้ไปถึงตรงนั้นกีฬามันเหนื่อยอยู่แล้วเราไม่ใช่เหมือนเราไปเรียนแล้วเรากลับมามันเหนื่อยคนละแบบมันต้องขยันอดทนและมีระเบียบวินัยเราก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะใครอยากที่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเราก็ขอให้น้องๆสู้ๆและอดทนค่ะ